ว่าไม่เห็นดินดินอยู่ครับว่าหั่นนี่ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปไว้โอ้ถือกี่ดีครับ ตัวหนึ่ง หลังนี้ครับ โอ้สองตัวเบิ้ลสองพี่น้องเบิ้ลสอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีรุ่นเฮ้ยเขาอีหลีเว้ย ตัวพ่อใหญ่มาไหนครับ นี่รุ่นกันครับ นี่ <laughs> สองตัวใหญ่สองตัวใหญ่ ถือกี่ตัวหนึ่งโอ้ โอ้ โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ <laughs> เย้ นี่ครับ
ป่าบ่มีแม่ป่ามันเป็นแนว
ปลาหายแดงมาโดนลักนี่วะ หาเอ้ย สวัสดีครับมาพบพ้อกับผมอีกแล้วนะครับบ่าวไทบ้านอีสานเหนือครับมื้อนี้มาหา ดักอีแงบกบครับตอนนี้เราก็สิใส่เป็น หาเป็นลูกเหยื่อครับลูกเหยื่อใส่ไอ้ตัวแงบดักกบหรือตุ้มกบนี่แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่ามื้อนี้สิคือบ่น้อ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ
เอามันบ่ได้ครับ
เดี๋ยวมาลุ้นกันมื้อแลงก็สิใส่เป็น อีแงบกบ ช่วงนี้ฝนตกน้ำหงทงแล้วครับกบห้องเต็มทงอยู่ เอามันบ่ได้ครับน้ำไหลาย ต้องใส่วิธีการใส่อีแงบครับ สิไปจับเอาก็บ่ได้ครับมันเป็นหน้าเขาเขาใส่เขาแล้ว สิไปเหยียบเขาเขาเจ้า ต้องใส่วิธีนี้ครับ เดี๋ยวมาติดตามตอนต่อไปครับ เดี๋ยวใส่ทิปมื้อนี้ละ
มันได้เลี้ยง
นี่ครับอุปกรณ์ของเขาอีแงบเดี๋ยวไปยามอันนี้ก่อน มากับพานิกมือครับ สิไปยามเอาเป็นปลาลูกเงี้ยว่าใส่เงี้ยไว้
ถือกู
เอานี่ไปเนาะกระติกนี่เนาะ เนี่ยถือบ่ถือครับมาลุ้นกัน ไป บรรยากาศก็ดีครับฝนลิ้น เดี๋ยวนี้ สิไปใส่เป็นอีแงบกบครับ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์จาก เสียแจ็คครับ ผู้ใดต้องการแบบสินค้าอุปกรณ์หากบหาปลาหาเขียดมีครบครับ จังใดผมก็สิแปะลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปครับสินค้านี่มีหลากหลายครับบ่แม่นแต่เครื่องมือหากบหาปลาครับเป็นเครื่องใช้เป็นเสื้อผงเสื้อผ้ามีเบิดครับ โอ้กบฮ้อง
ได้เสียครับแบบนี้
นี่สิใส่หม้องนี้ละกบฮ้องพร้อม
ได้เสียครับมื้อนี้ได้เสีย
ได้เสียแท้ จังใดผมก็สิแปะลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปด้วยครับพี่น้องยังไงครับเข้าไปสอบถามติดต่อทางพนักงานทางตัวแทนได้ครับ มาลุ้นกันครับบัดนี้ เดี๋ยวนี้เราหาปลาลูกเงี้ยวนะครับ จักสิได้บ่ปุ๊มาลุ้นกัน ใส่ไว้แต่เช้าแล้ว นี่ก็ประมาณ5 โมงปลายครับ กบฮ้องอยู่สระนี่ครับเดี๋ยวว่าสิใส่นี่จักสี่หลัง โอ้ปลายับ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 
หัวคือดังวะ
โอ้นี่ใส่แหวแหวหนูครับพี่น้อง
แค่นี้ยังเห็น
นี่แหวหนู
สามเหลี่ยมเมื่อวิดา
นี่ใส่มันนั่นละจังหน่อย เอาเงียก่อน พันนิกว่าใส่เป็นเงียปลาหน่อยมาสั่นให้มันดิ้นดิ้นอยู่ในไอ้ตัวนี้ครับ กบเห็นกระสิหมุนเขา ยามเบิ่งมาลุ้นครับว่ามันสิได้บ่ลูกเงียเขาบ่ได้ก็ได้ใส่เงียขี้เดียนเด้อบัดนี้ ได้เสียกบฮ้องพันนี่ โอ้มีบ่ล่ะ มีแต่จีตุ่ม ปูตัวเงี้ยเองเลง้
แม่งเอ ยว่าแล้ววะ
<laughs> บ่ได้ตัว <laughs> ปูเนี่ยทุบใส่ข้างในเอ้าก็บ่มีวะ
มาดิ มันก็มาถือให้กูเลยวะ เมื่อกี้มีลายอยู่ดิ เป็นไปได้ไงวะ
นี่วิธีนั้นบ่ได้ก็ลากดางเอาครับ นี่ กูบ่เข้าวะ ใส่เงียหัวหารอย่างดีไหม แต่ว่าหกกับบ่ปาดได้นะแต่ก่อนใส่เข้าอยู่ หาเงียลูกเงียครับพี่น้องลูกเงีย บ่ได้อย่างนึงก็ต้องเอาอีกแบบนึงครับ ลูกเงีย กุ้งก็บ่เข้าจักตัวได้ปูอีปูสองตัวใหญ่โคโล
ตามรักเข้าปากคิงเนี่ยมันเขาดี
พันนี่ว่าปลาเข็งว่าซั่นพี่น้องเอาใส่ในอีแงบ กบที่เข้าดี
โฟม เม็ดโฟมก็บ่ได้มาเว้ย
บ่มีเม็ดโฟมใส่เม็ดโฟมพร้อมว่าซั่นยินว่า ถ้าบ่มีเม็ดโฟมก็สิปลานี่ก็สิได้อยู่มั้งเนาะมันเห็นดินๆแล้วสิเข้าอยู่ล่ะ
ลองเบิ่ง
เอามาลองเบิ่งครับเดี๋ยวคลิปนี้กำลังทดสอบอยู่บ่เคยได้ใส่จักเทื่ออีแงบนี่
ต้องไป หาลูกเมียดีๆมือว่างๆก่อน
ว่างหาลูกเงียเนาะหาใส่ลูกเงียไว้
หา ปลาเค็ง
ปลาขี้เดือดปลาซิวยังได้เบิดเนาะแต่ดีที่สุดคือปลาเข็ง ลากแต่บัดนี้ใส่ไล่เอา
ใส่กลางไว้ครับ
นี่ครับวิถีวัยรุ่นทางชนบทครับ ภาษาชาวบ้านกับบ่าวไทบ้านนะครับพี่น้อง นี่ติดแล้วตัวหนึ่ง โอ้ สองตัว โอ้ สามตัว ติดแล้ว เริ่มติดแล้ว เอาด่างปลาซิวมาลากเอาครับพี่น้อง เอาหลุด โอ้ บ่หลุด นี่ติดแล้ว เริ่มติดแล้ว บรรยากาศก็ดีดีครับ ช่วงนี้ ฟ้าครึ้มเบิดมื้อนะครับ ลมเย็นสุยสุย มันกบกับฮ้องครับ ว่าสิเอานี่ละ ใส่นำข้างสระนี่แหละครับ มีหลายสระอยู่ ใส่ถิ่มไว้ ใส่อีแงบ ใส่เงียเนี่ย เงียปลาซิวหน่อยละครับ ว่าสิเอาปลาเข็งบ่ได้ครับ บ่เข้าจักตัว เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ 15 นาที <laughs> ป้อมดินยึกยักยึกยักอยู่
พอได้ตำน้ำพริกครับ
โอ้ มันเต้นออก มันติดบ่ล่ะนี่ มันหลุดหรือบ่ มันซนซื่อๆ บ่
ที่หด
จักที่โพดบุ
ที่หดดีวะ
มีอยู่พอถืกอยู่ ก็ได้ใส่ตุ่ม
มันลงมาจับให้เพียนเลยวะ
เนี่ย กำกล้องอยู่เนี่ย <laughs> หนีบขาไว้ นี่ดิ เนี่ย มันจะได้ก้อยเพิ่นเด้อนี่
ได้แล้วเนาะ บ่ได้แล้ว
ด่างปลาซิวหน่อยครับ จักเส้นกว่านี้
เส้น 7
เส้น 7 นี่เอาเป็นลูกเงียครับ ต้องใส่ปลาสดๆ เฮ็ดแฮงสิตาย
ว้าย ตายมันเป็นไง ตายก็เอาใส่ของ
ใส่ได้เขาเนาะ พอเหงาๆ น่ะเนาะ ดิ้นดอกแดกดอกแดกให้กบมันเห็นน้ำกระเพื่อมกระเพื่อม
มันตายพร้อม มันคาวผมตัวเนาะ
ตายพร้อมเนาะ โอ้ หลายเลย โอ้ ได้ก้อยมันเท่านั้น เป็นปุ่มอยู่ข้างหลัง
โอ้ย ปลายังซุ่มอยู่
กล้องก็บ่ค่อยชัดดอกครับพี่น้อง เห็นได้ส่ำนี้ล่ะ นะครับ บรรยากาศบ้านๆ ครับ ช่วงโควิดช่วงนี้ก็พากันมาอยู่บ้านหลายครับ อยู่ในเมืองบ่ค่อยได้กันแล้ว หนีมาอยู่บ้านกันหลาย เนี่ย ฝนก็รินแล้วครับพี่น้อง ปกปักปกปัก คันว่าไล่เข้ามาก็สิติดคักเนาะ เป็นปุ่มเลยเนาะ นี่แค่ขึงไว้ซื่อได้นี่ครับพี่น้อง
ไล่ปลดออกตรงง่ายๆ เลยปะ
สมัครปลาตายเขาก็ใส่บ่เป็นหยังดอก ยังแค่มันเป็นยังไง มันดิ้นดิ้นดิ้น กบสิได้เห็น เข้าทีละสี่ละห้าพอเนาะจนเต็มข้างหลังเนาะครับมันหมานแท้อีแงบนี่
แม่นครับ
เบิ่งจากที่ในเขาใส่ใน YouTube ช่อง YouTube กันอันนี้ก็กำลังลองครับพี่น้อง
ในต่อคิวกันเข้าพุ่นแหละ
ต่อคิวกันเขาพันนี้กว่า
ถ้ามันหลาย
มันบ่มีก็ตามที่ได้ได้จักตัวสองตัวยังดีพอได้ออม โอ้ปลาก็ได้เป็นสีก้อยมันตัวนั้นหลายเด้อ ได้เป็นก้อยมาเนี่ยนะ
ปูน้ำนางปู
พุ่นน่ะโอ้ปูก็ได้โอ้เอามามา โอ้ออมปูออมปู โยนมันหนีใส่กระติกไว้ให้
เดี๋ยวเถอะวะ
ครับเงี้ยวห้องมือนี่ เป็นเงี้ยปลาซิวสดๆครับดิ้นดิ้น ดอกแดกดอกแดก นี่ครับได้ใส่ไปข้างนี่แหละ เบิ่งพันนิกก่อน อันนี้ระดับเซียนครับเซียนนิก ก่อนอื่นต้องลูบขี้ตม ให้มันเหลี่ยมๆกันครับพี่น้องที่เป็นห้องไว้ว่าซั่น สูตรพานิก โอ้ผมใส่ยังสี่เนาะ ระดับเซียน เห็ดน้ำไว้เห็ดอ่องทองไว้นี่ จังสีได้บ่พานครับ จังสีได้เนาะ
บ่ผ่านดอก
เซียนเสือเซียนนิก
ใช้ซื้อแล้วครับ
กำลังทดสอบเนาะอันนี้เบิ่งสูตรมาจากไหนนี่
สูตรคิดเองครับ
คิดเอง จัดไปครับ ใน YouTube เขาใส่แบบหนึ่งครับอันนี้คือว่าลองทดลองอันนี้คือทดลอง พบกระไรครับสายนี่ โอ้ฝนก็เริ่มตกแห้ง เงียบเงียบปลาซิว ดอกเด็กดอกเด็กนั่น โอ้หลายตัวอยู่ด้วย ปั่นดินใส่จักหน่อย มันจะมีกินข้าวจักหน่อยเนาะหมูตัวตายกบถือกินกันสิมาว่าสั่น เดี๋ยวมาลุ้นกันมื้ออื่นนี่แหละก็ลองผิดลองถือกันนี่แหละครับพี่น้อง ครั้งแรกนี่สั่งอีแงบมาเห็นเขาใส่กันใน YouTube หลาย ว่ามันเข้าดีว่าซั่นบ้านเฮาก็กบก็หลายอยู่คือกันล่ะ เดี๋ยวมาลองเฮ็ดเบิ่ง แต่ก็อยากได้เงี้ยปลาเค็งมาละ นี่มันเป็นปลาซิวครับใส่บ่โดนมันก็ตายถ้าปลาเค็งนี่ อยู่ได้หลายมือครับ ฝนก็ตกแห้งแล้วนี่ กล้องก็เปียกแล้ว หญ้าปกได้บัดทีนี้ เฮ็ดทางหน้าหูมันเกลี้ยงๆเหลี่ยมๆครับพี่น้อง ให้กบหมุนเข้าไป ปลาดินตะและตะและตะและนี่มันได้ยินเสียงกันมาครับ ได้ยินเขาว่ามาสั่นละเลยก็มาทดสอบครับ มันหมานเด้อมันหมานมันหมาน หญ้าปกจักหน่อย ค่อยหลอกตามัน กบมาเห็นยังสิบ่ได้เห็นอันกรง ก็นึกว่าเข้าไปในขี้หญ้า สิประมาณนั้นสิเนาะครับ ไปใส่อีกหลังต่อไป มีทั้งหมดจักหลังเกาะพานิก
10 หลังครับ
10 หลังครับพี่น้อง 10 หลัง มื้อนี้ก็บ่ได้มาจับเฮ็ดบายหยังซอยดอก กำกล้อง มื้อนี้กำกล้อง โอ้ ฝนก็ตกเปียก
ขออนุญาตใส่ตัวมัน
ดูนะครับ โอ้ย เต็มอันเนี้ย เอาละ ปลาซิวล้วนๆ เลยครับ ปลาเข็งในตัวเดียว ปลาเข็งมันใหญ่เนาะ เลยบ่ถืก ปลาสดๆ โอ้ มาแล้วครับ ได้ใส่หักกบ กินเนื้อกบพร้อม ได้กับข้าวพร้อม ก็นะ
ไปปลดเท้า
ปลดใส่นี่ไว้ก่อน เดี๋ยวไปใส่อีกหลายหม่องอยู่ครับ จัดไป พ่วนแล้ว เบย แน่นอน เดี๋ยวมาลุ้นนำกันมื้ออื่นครับพี่น้อง ไป ค่ำแล้วครับพี่น้อง นี่ก็เหลืออีกสามหลังครับ มี 10 หลังใส่ไปแล้ว เออ นี่มีสี่ใส่ไปแล้ว หกหลังครับพี่น้อง ไปเฮา ในมื้ออื่นมาลุ้นนำกันอีก จัดไปครับ
คือได้อีกวะ คือมีหม่องใส่
สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง นี่ที่ได้ใส่ไว้แต่เมื่อวานครับ กับพานนิก ชุดนั้นอยู่อีกสระหนึ่งบ่ได้ไป นี่สระอยู่ใกล้ๆ กับสวนผมนี่แหละครับ มาลุ้นครับว่าสิได้บ่ ว่าไม่เห็นดินดินอยู่ครับว่าหั่นนี่ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปไว้ โอ้ ถืกอีหลีครับ โตหนึ่ง หลังนี้ครับ โอ้ สองตัว เบิ้ลสอง พี่น้อง เบิ้ลสอง เฮ้ย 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 มีลุ้น เฮ้ย เข้าอีหลีเว้ย โตพ่อใหญ่ปานใดครับ นี่มาลุ้นกันครับ นี่ <laughs> สองตัวใหญ่ สองตัวใหญ่ พวกตัวนึงใหญ่อยู่ครับ ตัวนึงก็พองามๆ เย้ย เย้ย ถืกเย้ย ถืกอยู่ <laughs> เอ้ย อยากหัว เอาไว้นี่ก่อน ไว้นี่ก่อน เดี๋ยวยามอีกหลังหนึ่ง ตะวันบ่ได้ถ่ายคลิปไว้ครับ แบตเหลือน้อยเดียว ถ่ายได้ช็อตเดียวครับ นี่อีกหลังหนึ่ง คือหลังนี้คือบ่ถืก หลังนี้ เออ ถืกอยู่ตัวหนึ่ง โอ้โห โอ้โห ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ <laughs> เย้ นี่ครับ โอ้ ไข่เต็มท้อง โอ้ มัน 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 เดี๋ยวลงหาพรานอีกกัน พยายามอีกที่ใส่ไว้ตะวันครับ นี่เหยื่อปลาซิวกับเขาดี เหล็กหลังหนึ่ง เหล็กหลังหนึ่ง เอ้ย เหล็กสองหลัง พุ่นครับ พุ่นครับ นี่กระถืก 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 เฮ้ย สะใจ เฮ้ย ถืกอีหลีครับ ครั้งแรกนี่ใส่ครับ นี่อีกสอง นี่อีกสอง โอ้โห เบิ่งอีก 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 หลังนี่เด้ นี่ก็พรานอีกใส่ครับ ใส่ผู้ละสองหลัง นี่ถืกบ่ ลุ้นกันครับ เที่ยเห็นแต่อยู่นี่นะ ถืกอีกตัวหนึ่ง ถืกสู้หลังครับพี่น้อง โอ้โห โอ้โห สะใจ สะใจ โอ้ มื้อแลงหาหม่องใส่อีกตัวนี้ คันว่าหมาจังซี่ครับ โอ้ โอ้ นี่ ดงดัง ดงดัง นี่ครับ ผลงาน สินค้าจากเสี่ยแจ็คครับ เขาท่า เขาท่า จั่งใดก็สั่งสินค้าได้ครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปนะพี่น้อง นี่ก็คือมารีวิวครับ มันฝากมาให้รีวิวให้ ครับ นี่ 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 เดี๋ยวไปยามอีก คือสิได้หลายอยู่ครับพี่น้อง ทางอันที่ใส่ไว้อีกสระที่ผมถ่ายไว้ เดี๋ยวผมสิเข้าไปถ่ายเบิ่ง โอ้โห โห โห หมานเติบ เอาละครับ วันนี้สิมายามหม่องที่ใส่ตะวันไว้ มากับพรานนิกมื้อนี้ คือเก่า สวัสดี FC ด้วย
สวัสดีครับผม
โอ้ ปลาค่อ พรานนิก ขึ้นหัวจุลูอยู่ว่าซั่น
ครับ
เดี๋ยวมาลุ้น
ไอ้พรานออฟไปยามมาแล้ว จักหลังก่อน สี่
สี่หลัง
ถืกหลังละสองตัว หลังละตัวก็มีครับ ใส่เอฟเลย ถืกทุกหลังเลย
อันนี้มาลุ้นกันสิคือบ่คือ เบิ่งน้ำกระเพื่อมบ่
ไปกรีดยางกำลังมาต้องเบิ่งฮอยจ้ะ นี่ มีรอยไหม มีฮอยบ่หลังนี่ โอ้ คือจะมิดว่ะ
เอ้า
โอ้ คือมิดว่ะ
มันต้องอยู่หม่องมันแปนจังซั่น คิดว่า
มันหกดีว่ะ
ใส่ถิ่มไว้ก่อน
มันหกดีว่ะ
มันอาจสิหก
มันมีกบว่ะ
อันนี้ใส่ถิ่มไว้ก่อน ปลาให้ตายก็มีไหม เที่ยวมัน เข้าไปมีหม่อง
บ่มีครับ บ่ดิ้น บ่มี
บ่ดิ้นเว้ย ไม่ คือเป็นจังซี่ มันต้องไปสระจังซั่นบ่ มันค่อยมักเป็นแปน นั่นก็กู้แล้วคันบ่ถืก เดี๋ยวใส่นี่ก่อน ไปยามข้างในมัน
มันหก
มีด จีดีได้พุ่นเสยแล้ว ของบ่ได้ถ่ายคลิปไว้ตอนใส่ทั้งพุ่นก็ได้
เอาบ่ได้ถ่ายดิ
ถ่ายช็อตเดียว
หาไปได้เบิดเอา หลังนี่
เอา
ว่า
มันออกติ ปลาหาย <laughs> มันหมุนออกได้ติ
คนลักยามมั้งนี่
ว่าคักแล้วมันมีคนมาลักยามคักนี่ โอ้ย อย่าจื่อพี่น้อง ที่มัน
มาลักยาม
มีคนมาลักยามเสย กะว่ามันคือบ่ได้ มันน่าสิได้อยู่ล่ะ
มึงบ่หลับบ่นอน หมู่ปอบ
เออ โดนลักเสยครับพี่น้อง
ปลาบ่มีจักตัวเนาะ หายไปทางไหน
ถ้าปลาหายนี่แม่นเลยครับ โดนลัก
เขาใส่ชื่อใดนะก่อน
ซื่อนั้น แล้วหม่องนี้ แล้วฟังพุ่น โดนลักเสย จะสั่งคักเนาะ
มันคือบ่ออกไปฮอดอันนี้กิโล
มันไปจงให้แน่บ่ ฮะ
มันสิจงหยัง กูว่ามันเที่ยวเลาะอยู่นี่เอาไป
หาหม่องหากินมันเนาะ กระปกให้คือเก่าอย่างดีเนาะ เฮาบ่ฮู้แล้ว เฮาบ่ได้ถ่ายไว้ว่ามันอยู่สภาพใด
ปลาบ่มีแม่ ปลามันเป็นจั่งใดอ๋อ
ปลาหายแสดงว่าโดนลักนี่วะ หาเอ้ย
เป็นตาขาแล้ว เมื่อวานนี่ ห้อยกบเขาจนมุ่นแม่
โดนลักวะ
แม่ ห้อย
ปลาหายบ่ ลัก โดนลักอีหลี โพดแม่งเอ้ย
แม่ ห้อยตีนกบมุ่นนี่เลยแม่
ปลาหายนี่แม่นนั่นแหล้ว คนมาลักนี่วะ โอ้ย หาอยู่หากินนำกันพี่น้อง มาลักของกันเสย ห้อยคนลงมา บ่ได้ใส่ ห้อยคนลงมายามครับพี่น้อง เหยื่อก็บ่เหลือ ตามหลักเหยื่อมันก็ต้องเหลือตัวครับ กบบ่เข้า ปลาสดๆ บ่ตายก็มีปลา โดนลักเสย เพราะบ่เหลือให้จักหลัง
มาเบิ่งห้อยกบ
ห้อยกบเข้าแล้วเหยื่อก็หายครับ มีคนมายาม ลักยาม
ได้ตัวเดียว ปลาขึ้นซ้ำเราก็หมดเลยเนาะ
เอาสู่หลังอีหลีเนาะ
เอาสาดไฟมาพอ เห็นเหลี่ยมๆ เนาะ
มันลงไปในน้ำแล้วมาหากินยามคืนในน้ำสีขุ่นๆ มาหาเอาปลานี่แหละ ลักปลาเขาเจ้า หากินยามคืนซุมนี่
ปูแมงหมดเลยนี่
ผลงานครับ ที่ได้จากสระพุ่นครับ สระนั้นโดนลัก โอ้ ถืกสี่หลังนั่นแหละครับ ที่ถ่ายไปแรกๆ
ใส่สี่หลัง ถืกถึงสี่หลัง
ถืกถึงสี่
อันนี้บักเอฟครับ
นี่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ท้องไข่เต็มท้องแล้วนี่ นั่น นี่เบิ้ลสอง
สองครับ
แต่ตัวน้อย บ่น้อยปานใดดอก รุ่นงามๆ
นี่ก็ โอ้
นี่ไง เออ นี่บ่ใหญ่ปานใด เบิ้ลสองคือกัน สรุปแล้วจักตัว
สอง
สอง
สาม สี่ ห้า
หกตัว ได้หกตัว สาพุ่นโดนลักครับพี่น้อง 100 เปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์แหละ คนนั่นแหละลัก เหยื่อบ่เหลือครับ ฮอยกบเข้าอยู่ มันไปยามบ่ยามมื้อคืน โอ้ย แต่สั่ง คนหากินหาอยู่นำกันก็ได้ มันขี้ลักเนาะ เอ้ย